ครับก็สวัสดี น้องๆ กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ วันนี้ก็จะมา ลองเขียนภาพ สามดี ชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะฮะ สำหรับน้องที่ยังเริ่มจะเริ่มหัดเขียนนะครับ ผมก็จะยกชิ้นงานที่ผมเคยทำไปแล้วนะฮะตัวนี้เป็นชิ้นงานที่ผมเคยทำไปแล้ว เอาเป็นว่า ผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ แต่ทีนี้ ถ้าเขียนใหม่นะฮะผมก็จะเสียเวลาร่างอะไรประมาณนี้ผมมีแบบแคดอยู่แล้วเนาะ ผมก็จะขอเปิดเขา เปิดเปิดแคดไฟล์นะฮะขึ้น สามดี ตัวนั้นเลยนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ อ่าครับ นี่แคดไฟล์ที่ผมทำไว้นะครับ อ่าที่ทำไว้ก็ ขั้นแรกครับผมจะ ลบพวก ไม่จำเป็นนะฮะก่อน พวกเส้นอะไรพวกนี้ครับผมจะลบเส้นให้ขนาดพวกนี้ครับผมลบเลยนะฮะ ลบนิดนึงลบเลย ครับ อ่าครับผมลบตัวนี้แล้วเนาะ ผมจะลากเส้นนะครับเส้นที่มีอยู่แล้วพวกเส้นแกนกลางนี่นะครับ อ่าขั้นแรกผมจะเปลี่ยนสีเส้นนิดนึงนะฮะอ่าใช้ สีแดงแล้วกันนะครับแล้วก็ พี แอล นะครับผมลากทับเลยนะครับแบบนี้ พี แอล Enter นะครับอ่าลากเลยครับ แล้วก็ C นะครับโค้ดนะครับอ่า ได้เส้นเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ใช้สี่เหลี่ยม ครอบเลยนะฮะ ครอบตามนี้เลย แล้วก็ท่อนะครับ เพจก่อนแล้วกันนะฮะเพจตัวนี้ ครับ ลากมา มาถึงนี้แล้ว เป็นเพจ ครับแล้วก็ท่อด้วยนะครับ วงในแล้วก็ วงนอกครับ แล้วก็เป็นเพจตัวนี้นะฮะ ครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะ copy จะ move ออกจาก ชิ้นงานหลักนะ move นะ M enter นะครับ แกนออกก่อนฮะแล้วเพจตัวที่หนึ่ง เพจตัวที่สอง เพจตัวที่สาม แล้วก็ท่อนะฮะ move ออกมาเท่าไหร่ move ออกมาจริงๆ move ออกวางเลยก็ได้นะแต่ว่านี้ผมจะต้องการที่จะต้องเก็บแฟลตบาร์ตัวด้านข้างเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าออกประมาณหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ครับ โอเคนะฮะ อืม ทีนี้เราได้เพจแล้วเนาะทั้งสองด้าน สองด้านไหมอ๋อผมจะ mirror นะครับจะ mirror ใช้คำสั่ง mirror นะ เพื่อจะให้ เกรดเพิ่มฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะครับอ่า enter นะครับ จุดศูนย์กลางครับคลิกแล้วก็ ลากตามแกนครับแกน y ถ้าแกน x ผมก็จะกลับมาด้านล่างนะครับอ่าขึ้นด้านบนนะเป็นแกน y คลิกอีกครั้งหนึ่งแล้ว enter นะครับโอเค ก็จะมีสองชิ้นนะฮะ เมื่อกี้ผม move ออกมาเนี่ยเส้น center ผมไม่ได้ move ตามนะแต่จริงผม ไม่ต้อง move ตามก็ได้นะฮะผมจะใช้เส้น center หลัก จากชิ้นงานเดิมนะฮะอ่าโอเคนะครับผมใช้สั่ง revolve ครับ revolve นะครับอ่า revolve เลยฮะ enter คลิกครอบทั้งหมดเลยครับครอบทั้งหมด enter แล้วก็เอาที่ center line นี่ครับคลิกครับแล้วก็ไปแกน x นะให้มันเลยชิ้นงานไปนะครับ อ่าเลยงานนั้นนะคลิกอีกครั้งหนึ่งคลิก แล้วก็ enter นะฮะ enter เห็นไหมฮะ ตอนนี้มันจะเป็นสามมิติแล้วนะครับอ่าผมลองดูเฉดนิดนึงนะเฉดที่ ขอช่วยนะฮะอ่าแล้วผมจะลองกดชิปแล้วก็กดล้อของเมาส์ค้างไว้แล้วก็หมุนครับหมุนเมาส์ลากเมาส์พร้อมกัน เห็นไหมฮะตอนนี้มันเป็นสามสามสามมิติแล้วนะครับอืม โอเคสามมิติแล้วนะครับ โดย ซ้อนกันอยู่นี่นะฮะผมจะลอง move ออกนะฮะ move m move แล้วก็คลิกที่ข้างนอกนะลองเลื่อนไปดู เห็นไหมครับตอนนี้จะมีชิ้นงานอยู่ครับ ชิ้นงานเพิ่มอยู่หลายชิ้นนะเนี่ย ซ้อนกันอยู่ครับผม U กลับมานะ undo U กลับมาปกติไปที่วิวด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ วิวด้านหน้า front view แล้วก็ไปที่ สอง ดี wireframe ทีนี้มันจะงงฮะผมเปลี่ยนสีนิดนึง ท่อสีอะไรสีเหลืองนะครับ เฉดสีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้าครับ สีเขียวครับ ครับ สีนะฮะ ทีนี้ เราจะมาเขียน flat bar ตัวนี้เก้ามิลนี่นะครับ โดยผมจะลากเอาตัวของเก่าเลยครับผมใช้วิธีลากของลากเลยฮะ ปึ๊บ ลากเลยครับ ลากนี้อ่าโอเคนะครับ นี่จำได้ไหมว่าผม ลากมาหาชิ้นงาน สาม ดี เท่าไหร่หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ครับอ่า move นะครับ M enter enter ครั้งหนึ่งแล้วก็จับนะฮะจับถึงหน้าจอดำแล้วก็ลากไปหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เห็นครับ ไม่งงนะฮะ ชิ้นงานที่ผมลากมาเมื่อกี้นะครับอ่าสี สีนี้กันฮะอ่าสีแสดสีแดง โอเคนะครับ เขาบอกว่าเท่าไหร่ฮะเก้ามิลนะครับ หนาเก้ามิลผมจะ extrude ครับ extrude นะ extrude คลิก ที่งานฮะ enter ครั้งหนึ่ง แล้วใส่เก้าครับใส่เก้าเลยนะครับ ใส่เก้าเลย enter นะครับมันจะเป็นสีเป็นสีแดงที่ผมตั้งไว้นะไม่เป็นไร ผมกลับเปลี่ยนสีอีกรอบหนึ่งนะ สีอะไรสีบานเย็นใช่ไหม แบบนี้เมื่อกี้เราเขียนวิวด้านหน้านะฮะ พอผมจะกลับไปดูด้าน ด้านข้างเนี่ยผมก็ต้องไปที่วิวด้านข้างนะครับ ที่วิวครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะฮะ เห็นไหมฮะเก้ามิลอยู่ที่ center นะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้อง move เข้าไป สี่จุดห้า เนี่ย move ผมว่า M move enter แกน x นะฮะ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า โอเคลองฉายดูนะ สาม ดี ดูนะครับ isometric ครับ แล้วก็ เฉดสีนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะได้ flat bar นะฮะ ขึ้นรูปมาแล้ว อ่ะโอเค อยู่ด้านหน้าก่อน flat bar มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะแปดชิ้นนะครับ โอเคผมจะไป copy flat bar นะฮะ ไปอยู่ด้านข้างก่อน ผมบอกว่า polar array นะ คลิกคลิกนี่ค้างไว้ เลือกนะครับ แล้วก็คลิกชิ้นงานให้ enter ครั้งหนึ่งฮะแล้วก็จับที่ center ของชิ้นงานนะครับคลิกครับคลิกครับ ถามว่าใช้กี่ตัวนะฮะแปดตัวนะแปดตัวผมไปหาที่ item นะ นี่ครับ item เนี่ยเมาส์คลิกปั๊บ ตอนนี้บอกว่ามีหกอยู่นะครับ ผมใส่ไปครับแปด enter ใช่ไหมครับแล้วผม enter ครั้งหนึ่งแปดตัวฮะ ครับ แปดตัว แล้วก็ไปที่วิวด้านหน้านะเพราะว่าผมจะต้อง mirror ไป อีกฝั่งหนึ่งครับอ่า mirror เอ็ม ไอ ครับ enter นะครับ แปด ไอแปดตัวนี้ มาที่ฝั่งนี้ อ่าเห็นไหมครับมาแล้วนะฮะเนี่ยฮะมาแล้วนะครับ มีสองด้านแล้วนะครับ เราดูที่ภาพตามมิติก็ได้นะฮะ isometric นี่ครับ มาแล้วครับ อ่าโอเคมาแล้วครับ ทีนี้ชิ้นต่อไปนะชิ้นต่อไปเราจะ เจาะรูนะเจาะรูใส่น็อตนะครับ โอเคนะครับ เจาะรูใส่น็อต ที่ wireframe แล้วมาที่ front view เพื่อดูตัวตัวเลขก่อนนะครับ เขาบอกว่า อ๋อผมลบไปแล้วหรือยังไม่ได้ใส่ครับผมคลิก ดู center line ตัวนี้นิดนึงดูนะฮะ สี่หกศูนย์อ๋อก็อยู่นี่นะฮะอืม สี่หกศูนย์ครับรู เอ็ม สิบสอง ก็ต้องเจาะสิบสี่นะครับ จะไปที่ Side View นะครับ ผมก่อนเจาะนะฮะผมไม่สามารถที่จะคลิก วงกลมแล้วก็จับได้เลยเพราะมันจะไปที่เซนล็อกที่ center นะครับ มันจะเขียนมาชิ้นงานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ flat shot ก่อนครับ ทุกครั้งที่ผมจะเขียนชิ้นงานเพิ่มผมจะ flat shot flat shot เอฟ แอล enter นะครับอ่า create เลยนะครับ อ๋อตรงไหนไม่รู้นะคลิกไปก่อนคลิกหน้าจอไปก่อนครับ enter สามครั้งนะ zoom all ดูนะครับ zoom enter A enter Z enter A enter นะแล้ว move ครับมันอยู่นี่นะ move ไปใกล้นะครับ ผมก็เขียนเส้นขึ้นมา C ถูกแล้ว C หกศูนย์ฮะ D สี่หกศูนย์ครับ ผมลากเส้นล่างนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ากี่องศานะผมก็ลากเส้นตัดขึ้นมาปั๊บแล้วก็ผม นี่เห็นไหมครับ ลากเส้นล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ extend ให้มันไปถึงจุดตัดนะฮะถึงจุดตัดที่ต้องการนะครับ ดูสิบสี่ครับ D C ก่อนนะ C circle นะครับ enter คลิก แล้วก็ D นะฮะสิบสี่โอเคนะครับ ผมเอา D สิบสี่แล้วผมก็ move นะฮะ move ผม M move ชิ้นงาน จากที่เส้นล่างนี้ไปไว้ที่ชิ้นงานสามมิตินะฮะ โอเคนะครับลบครับ ลบไปเลย นี้ แปดชิ้นเหมือนกันนะ แปดเหมือนกันผมก็จะ extrude ไปก่อน หรือว่าอ่ะ array polar ก่อนครับ enter เอาให้ยาวไปเลยนะครับหนึ่งเมตรไปเลยสิบร้อยพันหนึ่งเมตรเลย ครับ ผม extrude ไปแล้วหรือยังเดี๋ยวดูกันนะฮะ อ่ายังยัง E X T extrude นะฮะ อ่าทำไมไม่ไป ติดอะไรติดอะไร อ๋อติดไอ polar array นะฮะตอนไหนเนี่ย ผมอยู่กับพี่ที่นะผมงง โอเคนะผมเอาใหม่ extrude ก่อนฮะก่อนที่จะ array นะอืม extrude หน่วยสิบร้อยพันพันหนึ่งนะให้มันยาวกว่าชิ้นงานฮะเออพัน แล้วผมไปดูวิวด้านข้างนะครับในด้านหน้าว่ามันยาวหรือยังนี่ยาวแล้วนะฮะผม move นะ move move ของชิ้นงานเนี่ยที่เราจะตัดเนี่ยฮะอืมอ๋อที่ไม่ได้นะต้องที่ เอา snap ออกก่อน อ่านี่นะครับเลื่อนมานะ เลื่อนให้มันทะลุชิ้นงานมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่วิวด้านข้างเหมือนเดิม ครับ ตอนนี้แล้วก็ polar array คลิกชิ้นงานแล้วก็คลิกที่ center นะฮะ ถามว่าเท่าไหร่ครับไปตามเหมือนเดิมนะไปที่ item บอกแปดฮะพิมพ์ไปเลยแปด enter นะครับโอเคไหมโอเค enter นะฮะ ทีนี้มันจะเป็นชิ้นงานเดียวกันเห็นไหมฮะ มันเป็นทั้งหมดจะเป็นมันจะ union กันอยู่นะครับ มันจะเป็นกรุ๊ปนะ ต้องระเบิดเป็นก่อนนะครับกด X ครับกด X ระเบิดตุ้มระเบิดนะฮะแยกกันเลยฮะตอนนี้ แล้วก็ชิ้นงานมันก็จะ ทะลุ ไปอีกฝั่งแล้วนะเพราะว่าผม นะฮะ ผมตัดมันไปแล้วนะครับ นี่ผมสร้างมาเพื่อจะตัดนะอ่า เพื่อการไม่เสียเวลาไปข้างนิดหนึ่งผม copy นะเพราะว่าผมจะตัดชิ้นงานสองชิ้นนะครับ ตัดชิ้นงาน สองชิ้นสองด้านนะฮะอ่าเป็นสี่นะฮะผมจะ copy enter แล้วก็ copy ครั้งหนึ่งนะเอาไว้นอกก่อนเลยนะไว้นอกก่อนเดี๋ยวผมจะตัดฝั่งนี้นะครับ ไม่งงนะฮะ ปิดสีก่อนนะครับ ปิดสอง ดี wireframe ก่อนนะฮะ ทีนี้เราจะมองชิ้นงาน ตัวนี้นะครับที่เราจะตัดชิ้นที่หนึ่งนะ ผมจะทำตัวแท่งเหล็กนะสองชุดเพื่อตัดนะครับ โอเคไม่งงนะครับผมจะ subtract นะครับ subtract enter เอาชิ้นงานนี้ ไว้นะฮะ enter เอาท่อนี้ออกไปชุดหนึ่งนะ enter ตอนนี้มันตัดไปแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันมีรูนะฮะมีรูตัดไปแล้วนะฮะแต่เรายังมองไม่เห็น ดูนิดนึงตัดจริงไหม อ่ามันยังมองไม่เห็นนะตอนนี้มันยังมองไม่เห็น จริงๆมันโดนตัดฮะเนี่ยโดนตัดไปแล้วนะดูฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดให้หมดพร้อมกันทีเดียวนะครับ Subtract นะ enter อีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้นะ ที่ในฮะ enter แล้วก็ชิ้นตัดออกปั๊บ เห็นฮะมันจะมีรอยตัดอยู่นะฮะ ผมจะเอาชุดนี้นะ มุกเนี่ยเข้ามาตัดแต่มันเสียเวลาใช่ไหมครับ ถ้ามันเสียเวลาเราลบทิ้ง แล้วตัวนี้ก็ลบทิ้งไปด้วยนะครับ อ่าลบนะฮะ แล้วผมก็ mirror ตัวที่เราตัดไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียดายมันนะครับ ลบลบเขียนลบลบอยู่นี่นะฮะ mirror ครับ ครับตอนนี้เราตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะลองไปดูนะครับลองไปดู กดเมาส์ค้างไว้นะ นะครับ ชิ้นงานเป็นตัวตัดแล้วนะฮะ ใช่ไหมครับ อืม โอเคนะครับ เหลืออะไรฮะเหลือ เหลือท่อสองตัวนี้นะไกด์นะครับ เดี๋ยวที่ภาพด้าน หน้า front view ก่อนนะครับผมจะ copy ตัวนี้ ไปวิวหนึ่งนะครับ ภาพด้านหน้า ครับ ผม copy ทีนี้แล้วก็เอา center line ไปด้วยนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วไปภาพด้านข้างนะ ปิดเฉดก่อนฮะปิดเฉดสีก่อนครับ แล้วก็ Ctrl V นะ Ctrl V move นะครับ move จาก center นี้ไปไว้ center นี้อ่าโอเคนะครับ อ่านี่เขาบอกว่า เท่าไหร่สองชิ้นนะอ่าแล้วก็ได้เหมือนกันฮะทีนี้ enter item สอง enter อ่าเป็น ชิ้นเดียวกันอยู่นะครับระเบิดทิ้งก่อนนะ x ครับ เขาบอกว่าเท่าไหร่ทีนี้นะ ดูภาพหน้าจริง นี่เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับ วัดกันนะครับ ยี่สิบสองนะครับ ผมก็จะ ไป extrude มันนะให้ได้ยี่สิบสอง e extrude นะครับ extrude นะฮะ ext อ่ายี่สิบสองครับใส่ไปเลยนะฮะยี่สิบสอง enter ครับ แล้ว subtract จริงๆมันมันเป็นมันมัน extrude ไปแล้วนะครับมันมองไม่เห็นมันมองเป็น wireframe อยู่นะ แต่จริงๆมันมีแล้วนะมันมีไปแล้วอ่าเดี๋ยวผมหานิดนึงไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะครับผมจะ เอาให้ดู ทาง หน้า wireframe เห็นไหมครับมันซ่อนอยู่ด้านในใช่ไหมครับ ผมจะ move ออกมาให้ดูนะ move ออกไปนอกเลย พยายามจับอย่าจับที่ชิ้นงานนะจับทุกชิ้นทุกอย่างนะของเป็นสามสามมิติถ้าเราไม่เจอไม่เห็นมุมที่ชัดเจนยิ่งวงกลมเนี่ยเวลาจับอ่ะมันไม่รู้จะจับจุดไหนนะครับ ให้จับชิ้นงานข้างนอกนะเนี่ยคลิกจับที่นี่นะออกมาเลยนะ โอเคเดี๋ยวผม ดูวิวไอโซฮะว่า มันเป็นท่อที่ตันอยู่นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ subtract มันนะครับ ผมทำการ subtract ก่อน subtract เอาชิ้นนอกไว้ฮะ enter ชิ้นนอกไว้ เอาชิ้นในออก มุดดูนะ มันมีหลายชิ้นจังครับ ซ้อนอยู่สองชิ้นครับ ไม่แน่ใจผมลบทิ้งก่อนแล้วกันครับ อีก extrude นะครับ อ่าถ้าอย่างนี้นะ น่าจะสองชิ้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยว พร้อมกันนะเดี๋ยวผมจะมูฟออกไปพร้อมกัน อืม ดูกลับไปที่นี่ enter undo undo กลับไป subtract นะ ที่นอก enter ที่ใน enter ไม่มีเหลืออยู่ลบลองลบดูนะโอเคแสดงว่ามันเป็นสองชิ้นซ้อนกันอยู่ subtract นะ ลองลบดูนะโอเคนะครับตอนนี้มันเป็นรูละ ครับนี่จะไปภาพด้าน ข้าง ก่อน ทีนี้ผมจะเอาเข้าไปที่ชิดกับผนัง ตัวนี้นะครับ ผนังนี้ ผมอยากได้ตัวเลขนะครับเพราะผมจะมุฟกลับไปนะครับผมใช้คำสั่ง di นะไม้บรรทัดนะ di enter นะ จาก center นี้นะครับ ไปหา center ของ แผ่นนี้นะจับตรงนี้ก็ได้นะครับปุ๊บ มันก็จะบอกเลยครับว่าแกน x เท่ากับ สองสามสามจุดสี่ห้า นะสามารถ copy ที่นี่ได้เลยนะ copy อ่าแล้วก็ move นะฮะ M enter คลิกที่งานนะคลิกหน้าจอครั้งหนึ่งแล้วก็ เลื่อนไปทางด้าน x นะแล้วก็ control ไม่ใช่กดขวาวางเลยนะครับ สอง สามจุดสี่ห้า นะ enter นะมาแล้วนะตอนนี้สีแดงท่ออยู่นี่นะครับ อาจจะมองซ้อนกันอยู่ฮะอาจจะ มองไม่ค่อยเห็นฮะผม เอ็ม ไอ นะครับ mirror นะฮะ center ของท่อนี้นะครับมาฝั่งนี้อ่าใช่ไหมครับ อ่าลองดูครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นไกด์เวลาเข้าเครื่องนะเครื่องมาจับนะครับจับล็อก อืมนะครับนี่ก็จะได้แล้วเนาะ ไม่งงนะฮะอืมลองค่อยๆทำกันดู ครับ แล้วก็ ขาดเหลืออะไรไหมฮะอ่าน็อตแล้วกันเนาะน็อต สามดี เหลือน็อตนะครับ น็อตนี่ผมก็จะมี template ของผมอีกชุดหนึ่งนะฮะเออเอาไว้ใส่ ประกอบชิ้นงาน ผมเป็น wireframe ก่อนนะครับ เปิดคลังผมก่อนนะครับ เป็น picture ของที่มากับ AutoCAD รุ่นเก่านะผมเก็บไว้เพื่อจะเอาน็อตมันมานะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม สิบ นะฮะ ผมจะ Control C แล้วมา Control V ที่นี่นะครับเออ แล้วก็ผมจะเพิ่มจากอันนี้เป็นสิบ สิบมิลนะผมจะให้เป็นสิบสองมิล ชุดนี้เป็นน็อต เอ็ม สิบสอง ผมก็จะใช้สเกลนะครับ พิมพ์นะ scale S C A Enter นะครับ จากสิบเป็นสิบสองก็เป็น หนึ่งจุดสอง นะ หนึ่งจุดสอง อ่า Enter นะฮะ ใช่ไหมนะใช่ไหมผม flat shot ดูก่อนนะ เอฟ แอล Enter อยู่ไกลเหมือนกันฮะตัวนี้ ยู ซี เอส ไม่ได้ตั้งไว้นะเออมาอยู่นี่ move ไปไกลก่อน คลิกดูเนี่ยเท่าไหร่ สิบสองไหม สิบสองนะครับ โอเคฮะสิบสองผมลบตัว flat shot นี้ก่อน แล้วผมก็ rotate นะฮะ คลิก ตรงไหนก็ได้นะครับเออแล้วบอกลบเก้าสิบองศานะครับเออ แล้วก็ move ไปหารูที่ว่าเราเจาะไว้นะครับ move เห็นรูนี้ครับรูไหนก็ได้นะครับเอาเอาคลิกเข้าไปดูก่อน อ่าโอเคนะฮะ อันนี้เราไปดูวิวด้านหน้ากัน มาเลยข้างเนาะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะตรงรูนึงละ ไปวิวนึงครับกลับไป ทำให้สำเร็จนะนี่ยาวไปไหมครับถ้ายาวไปเราจะ move ไป move เดี๋ยวจะไม่เหมือนจริงนะเออ move ไป สิบห้ามิลครับเออ ลบแล้วเนาะ นี่ผมก็ที่เหลือก็ แทนที่เราจะมาตัดด้านนี้เข้าไป ผมใช้คำว่า slice นะ เอามีดมาตัดเลยนะ slice ผมเคยบอกไว้ในเพจนะว่าคำสั่งสำคัญกันมีไม่กี่อย่างนะครับ slice enter นะฮะ แล้วก็จับที่ center ตรงนี้นะครับ ตัดแล้วนะเอามีดตัดเลยนะครับลบทิ้ง แล้วก็ mirror นะ mirror ชิ้นงาน จุดเดิมนะชุดนี้กลับมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ union นะฮะ union คำสั่ง union นะเชื่อมต่อติดกันนะครับ อ่าก็จะได้แล้วนะได้น็อตแล้วเนาะ โอเคนะครับ แต่ว่าได้น็อตตัวเดียวนะฮะเดี๋ยวเราก็ใช้คำสั่ง array เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ โอเคได้น็อตแล้วนะฮะอ่า เหมือนเดิมฮะ array ที่ center นะแล้วก็บอกเท่าไหร่แปด item นะ แปด enter อ่าได้แล้ว enter ให้มันเป็นกรุ๊ปไหมถ้าไม่ให้ก็ระเบิดนะระเบิด สาม ดี ตรงนี้ก็ได้นะครับปั๊บเหมือนกันโอเคนะฮะ โอเคแล้ว ลบเส้นล่างทิ้งนะครับ อ่าล่างทิ้งลอง ใช้ดูนะครับลองใช้เฉด นะฮะเฉดก็จะเลือกได้หลายเฉดนะครับ Elastic ฮะ ผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้เยอะฮะผมจะใช้แต่ไอ conceptual เพื่อสีมันต่างจากเป็นไป สามดี ฮะอ่าจะเป็นสีนี้นะครับ โอเคได้แล้วทำยังไงฮะได้เราจะฉายหรือว่าจะ ถ้าทำเป็นสองมิตินะฮะอ่ากดสองมิติแล้วก็เหมือนเดิมนะ flat shot นะครับ flat shot เอฟ แอล เส้นปะครับสี แต่จริงตัวนี้เราต้องตัดนะครับเราจะไม่ทำเส้นปะเพราะว่าถ้าเกิดทำเส้นปะปุ๊บเนี่ย มันจะเส้นจะทับกันเยอะนะฮะตรงนี้เราต้องตัดเหมือนกับ ไฟล์ต้นแบบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอนะเดี๋ยวเราเอาแค่ สามดี ก่อนนะเดี๋ยวเรื่องงานตัดเดี๋ยวจะมาอธิบายกันวันหลังครับ วันนี้เรามาสอนขึ้นรูปคือมีอะไรอะ revolve นะฮะ มี extrude นะฮะมี slice มี subtract นะครับ ที่สำคัญสำคัญนะฮะอืม flat shot อ่า flat shot ด้วยนะฮะ เอฟ แอล ที่ที่ไอเส้นเส้นเส้นอยู่บางอยู่ด้านในไม่เอานะอ่า enter สามครั้งนะอ่าอยู่นี่นะ กด เอฟ แปด อ่าแล้วก็ไปดูวิวด้านข้างนะอ่าผมว่าผมไป flat shot view ด้านข้างอ่า เอฟ แอล วิวด้านข้าง ด้านข้างนี่ให้ให้เส้นปะได้นะฮะ เส้นปะสีสีเขียวครับ แล้วก็เลือกเส้นเป็นที่เส้น โหลดนะฮะโหลดเส้นมาครับ อ่าโอเค มีอยู่แล้วอ่าโอเค เห็นไหมฮะ เส้นปะครับ โอเค copy ฮะ Ctrl C แล้วก็ลบทิ้งนะครับ แล้วก็ไปที่ view ด้านหน้า ครับแล้วก็ Ctrl V ครับเราก็จะได้ ตัว move ทีนี้ ไปที่ center ก่อนนะฮะอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ เอฟ แปด snap นะครับนะครับ ก็ รายละเอียดเป็นภาพรูป สองดี กับภาพ สามดี นะอ่า flat shot สามดี อีกนะฮะ flat shot สามดี ไปที่ isometric view นะ เอฟ แอล ครับ เอาเครื่องหมายถูกให้เส้นปะออกนะฮะ อยู่ตรงไหนไม่เห็นนะเดี๋ยวค่อยดูนะผมคลิกไหนก็ได้นะ enter นะครับแล้วก็ไปที่ view ด้านหน้านะ view ด้านหน้าด้านหน้าอ่าอยู่ด้านบนเนาะ move มา ครับ ก็จะได้ เป็นภาพ สองดี และ สามดี นะอ่า move ไปไกลหน่อยเพื่อจะทำหน้ากระดาษ ปรับแต่งหน้ากระดาษนะ ผมเลือกหน้ากระดาษใหม่นะ เดี๋ยวต้องพิมพ์ก่อนฮะเพื่อให้มันจับหน้ากระดาษให้มันเต็ม เต็มหน้านะครับ จะได้นะเลือก Extend นะแล้วคลิก จับ Center Apply Preview ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ครับในนี้ก็ปรับอีกนิดนึงนะครับลากเส้นไปให้อยู่ ขอบของตัวหนังสืออีกแหละกระดาษหน้ากระดาษสีขาวนะฮะ เราพิมพ์มาจะได้ไม่ไม่ ไม่มีเส้นนะครับอ่า double click ฮะ double click ที่หน้าจอแล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนฮะเส้นให้ขนาดก็ ยังไม่ต้องใส่นะครับอืมให้ดูก่อนนะถ้าจะให้เห็นภาพสามมิติอีก ไอตัวที่เราทำเฉดสีไปนะแล้วก็เหมือนกันนะ copy หน้ากระดาษ ว่า create หน้าหนึ่ง double click นะฮะ แล้วเราก็ไปดู view นะครับ isometric view นะ เห็นไหมครับ ดับเบิลคลิกด้านนอก เห็นไหมครับ ก็จะได้ทั้ง แบบของ isometric แล้วก็แบบของ สองดี เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ โอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตรงไหนถามได้ครับผม ขอบคุณครับ